สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันเกิดของไม้นะครับ ผมก็กะว่าจะเซอร์ไพรส์เขานะครับ เมื่อกี้ก็คือแบบทะเลาะกันใช่ไหมทำเป็นชวนทะเลาะไงแล้วก็หนีออกมาเลยก็ตอนนี้อยู่ที่รามนะครับ ก็มาเตรียมตัวนะครับ ซื้อของขวัญแล้วก็กะว่าจะไปเซอร์ไพรส์เขาตอนเที่ยงคืนนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะทนไหวไหมเพราะว่าผมว่าเขาน่าจะงอนผมหนักแน่เลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเตรียมของให้เขาก่อนนะครับ
สีสวยนะ
สวยดิ
สวยสวยสีนี้สวย
เออสีนี้สวยจริง อยากได้เลย
สุดครับวันนี้สุด
เป็นแฟนผมนี่โชคดี
โคตรโชคดีเลยครับ วันครบรอบด้วยวันเกิดนะใช่ไหม
ใช่มันต้องแบบ
คูณสองคูณสอง
เจ้าตัวงอนอยู่ห้อง
งอน
งอน ครับผม
ขอบคุณครับ ยูพิกเกอร์ครับเงินแสนก็แตกครับ
ต้องไปเงินล้านแล้วแหละ
ท่านต่อไปเงินล้าน เค้กต่อครับมาซื้อเค้กต่อ
ขอถ่ายวิดีโอหน่อยครับ
จ่ายตังค์ยัง
ยังไม่จ่ายใช่ป่ะ
มึงเอาเค้กยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย
สั่งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ
สั่งไว้โอ้โหเมื่อวานแล้วเพิ่งมาวันนี้
ทำไมตัวมันเบาๆวะ
หมดแล้วกดไปกี่หมื่นแล้วเนี่ย 70,000ได้ไหม
70,000นะ
มือถือ 40,000 ทองอีก 30,000 เค้กอีก700กว่าบาทโหหมด
ตัวเบาเลย
ตัวเบาอยู่เลย ไม่เป็นไรแค่นี้เสียไม่เป็นไรหรอก ดูนี่มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง โอ้โห เค้กมือถือ 12 Pro Max
ธรรมดา ที่มันยูทูบเบอร์
แค่ไหนเนี่ยอะไรอ่ะได้
ไป
ได้
ได้ละ
โอเค
ใน วันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิด มาใช่ไหม ฉัน คงไม่มีอะไร มากมาย นอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอ แต่สิ่งที่ ดีๆอย่ามีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
อ่ะ
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ไม่ต้องเลยบอก
อวยพรก่อน เอาใหม่เอาใหม่จุดใหม่
โอ้ย
จุดใหม่จุดใหม่
จุดไหน อืม
จุดใหม่ อวยพรก่อน นี่เขาไปถึงรามเลยนะ ขับตั้ง20 กว่ากิโลอยู่
อ่ะ
เอาไว้พรก่อนเอาไว้พร
อวยพรก่อนอวยพรก่อน เร็วจังไม่ทันอวยพรเลย
โอ้ยไม่เป็นไร
ชอบไหมชอบไหม
Thank you
ชอบไหม อ่ะ
มีของขวัญไหมเนี่ย
นี่เอาให้ไปซื้อมาเมื่อกี้ เอา
อะไรเนี่ย
ให้เลยให้เลยให้เลย
ไม่เอา
ให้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 
เดี๋ยวเอากลับเอง
ไม่เราเล่นอันนี้ของไปซื้อมาพอดีให้
อ่ะของจริงอะไรของจริง
เอาของจริงให้แบบนี้
อะไร อะไรเนี่ย
เลยให้
โอ้
เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่
ย
เอ้ยให้
ไม่เอา
ซื้อให้
อืมเปลืองเปลือง
ซื้อให้ ซื้อให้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 ก็คือซื้อให้
เออ
ดีใจไหมบอกก่อนว่าดีใจไหม
ไม่ดีใจ
ชอบไหมชอบไหมดีกว่าชอบไหมชอบไหม
เปลือง ไม่ชอบเลย
ชอบไหมชอบไหม
อื
ซื้อให้ซื้อให้ซื้อให้
ม
ให้ก็คือให้
กล่อง กล่องด้านล่างกล่อง
อื
อย่า
ม
ซื้อให้ชอบไหมชอบไหม
ไม่ชอบ
ชอบไหม ซื้อให้
อืม ไม่ชอบ
ตั้งใจซื้อให้เลย
แล้วมันเปลือง
คิดมานานแล้ว
นี่เปลืองคิดเหมือนกูเลยคิดเหมือนกูเลยคิดเหมือนกูเลย
เอ อ
ซื้อให้ชอบ
เห็นไหมกูบอกแล้ว
รักนี่รัก
เออ
เออตั้งใจซื้อให้เลย
เออ
เนี่ย
จริงๆอยากวัด อยากวัด นะ อ่ะ Happy Birthday
อ่า
มีความสุขมากๆอยู่กับเขานานๆ อย่าขี้หัวร้อนเลย นะ
อือฮึ
ชอบไหม
มันเปลือง
แล้วตั้งใจซื้อให้มันไม่มีเปลืองหรอก เห็นเพื่อนมาด้วย
ก็เออก็ไม่อยากโมโหแล้วเพราะว่าเพื่อนมาด้วย
<laughs> แล้วรู้สึกยังไงกับของขวัญที่ให้บ้างครับ
รู้สึกว่าซื้อมาทำไมมันเปลือง <laughs> โอ้ยเครียดอยู่
แล้วถ้า ตัดคำว่าเปลืองแล้วก็สิ้นเปลืองออกไปเนี่ย
ก็ดีใจ
ชอบไหมชอบไหม
ชอบแต่ว่าก็ไม่ชอบ
เอางี้คิดไว้ก่อนไหมว่าเขาจะซื้อให้
ไม่คิด
ไม่คิดไม่คิดสักนิดเลย ไม่เลยเหรอ
ว่าเขาพูดอยู่ว่าจะไปซื้อกับเธอ ไปซื้ออยู่แล้วแต่ว่าก็ยังไม่อยากได้ขนาดนั้นนะ เหมือนเธอบอกเองว่าให้รอรุ่นอื่น <laughs> เธอเป็นคนบอกเอง
ก็เขาอยากให้เธอแบบ
เขาก็อุตส่าห์รอ
ตื่นเต้นไงถ้าเธอไม่ชอบเดี๋ยวเขาเอาไปบริจาคก็ได้นะ
<laughs> โอ้ยสิ้นเปลืองมากๆนะคะ
แล้วถ้าตัดคำว่าสิ้นเปลืองออกไปก็
ก็สิ้นเปลืองอยู่ดี
เนี่ยผมจะบอกให้นะครับตอนนั้นเนี่ย ผมอ่ะให้เขาผมถามเขาว่าเขารักผมไหมนะครับถ้าเขาตอบว่ารักเนี่ยผมก็จะซื้อโทรศัพท์ให้นะครับแต่ว่าถ้าเขาตอบว่าไม่รักตอนนั้นเนี่ยผมจะให้เขาแค่เค้กนะครับไม่มีของขวัญให้นะครับ
โอ้ป่า ก็ปกติเขาก็ตอบไม่รักอยู่แล้วไหม
ใช่ปกติเธอตอบไม่รักอยู่แล้วไงเขาก็เลยถามเธอไงว่าแบบรอบนี้เธอโชคดีมากถือว่าเธอโชคดีเนาะ ที่เธอเสี่ยงดวงถูก
นี่วันครบรอบก็ต้องรักอยู่แล้วไหม
เออพอเธอตอบว่ารักนี่เขาแบบ โอ้ย
เสียตังค์เลย
เขาคือเขาคิดไว้แล้วว่าถ้าเธอตอบว่ารักเนี่ยเขาจะแบบซื้อให้แน่นอนเพราะว่าคือจริงๆจะซื้อให้อยู่แล้วแต่ถ้าตอบไม่รักเราก็ไม่มีกำลังใจจะซื้อให้ไงเราต้องการแบบ คำหวานๆบ้าง ถ้าวันหลังเธอตอบว่ารักบ่อยๆเขาอาจจะซื้อรถซื้อบ้านให้ก็ได้นะเธอ
โอ้โห ป๋าสุดๆโอเค